เอาสวัสดีครับ
ขอโทษนะคะที่ฉันมาสายอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับเขาอาจจะเป็นเพราะว่าผมมาก่อนเวลา15 นาทีอ่ะ
แหมคุณนี่เป็นผู้ชายอารมณ์ดีจังเลยนะคะ ยังไงก็ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
อ่ะ ยินดีที่รู้จักครับ
อุ๊ยเฮ้ยกระเป๋าตกอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ถลอกน่าจะโอเคนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะงั้นเรามา ดื่มให้กับเดทแรกอันแสนหวานของเราดีกว่า
ได้สิครับ
ทีเนี้ย คุณก็ตอบฉันมาเลยสิคะว่า นี่คุณมาเดทกับผู้หญิงใน Tinder กี่ครั้งแล้วว่า
โอ้โห เอาตรงๆเลยนะครับคุณคือผู้หญิงคนแรกที่ผมมาเดทด้วย ซึ่งผมก็จะแบบเขินๆอายๆนิดนึงนะครับ
นี่จริงๆฉันก็ครั้งแรกเหมือนกันเลยนะคะแบบเนี้ยเราน่าจะเข้ากันได้ดีเลยนะคะเนี่ย ว่าแต่คุณราศีอะไรเหรอคะ
เออ ผมราศีสิงห์ฮะ
นี่คุณต้องล้อเล่นแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ได้โกหกครับสิงห์จริง
คือว่าฉันน่ะราศีเมษค่ะแล้วหมอดูเนี่ยบอกว่าราศีสิงห์กับราศีเมษเนี่ยสามารถเข้ากันได้ดีเลยนะ
ๆว้าว จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะเหมือนกับแพตตี้กับแดน
ใช่เลยครับ
หรือว่าชมพู่กับคุณน็อต
ถูกเป๊ะเลย
เอมเบอร์เฮิร์ดกับจอนนี่เดฟค่ะ
<laughs> ครับ
ขอโทษนะคุณผู้หญิง ผมอดใจไม่ได้จริงๆที่ต้องชมว่าสร้อยของคุณอ่ะสวยมากเลยครับ เหมือนดั่งดวงตาของคุณเลยครับ
เออโทษนะคะตาฉันแดงเหรอ
โอ้ไม่ใช่ครับผม ผมจะบอกว่ามันเปล่งประกายเหมือนดวงตาของคุณเลยครับ ไม่ทราบว่ามันคือพลอยหรือว่าทับทิมกันแน่ครับ
อืม จริงๆก็เกือบถูกนะคะแต่ว่า อันเนี้ยคือเพชรสีแดงอะค่ะ งั้นก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคำชม
ยินดีครับผม
ผมว่า เพชรที่คุณใส่นี่มันคงจะแพงน่าดูเลยใช่ไหมครับ ถ้าผมเดานะ คุณคงไปฆ่าใครเพื่อเอามันมาใช่ไหม <laughs> ขอโทษทีนะครับมุกผมอาจจะห่วยไปหน่อยอ่ะคุณก็เลยไม่ขำใช่ไหม
ขำอยู่ค่ะคุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์จริงๆเลย
อ๋อ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ครับ <laughs> ผิดทาง
แจ็คพอตแกมันอยู่ในกำมือของฉันแหละ
แจ็คพอตแล้ว กำลังไปตามแผนเลยเว้ย
เหลือแค่ไปที่ห้องของมันน่ะแล้วฉันก็จะเสร็จงานนี้
ใช่ รอแค่ยานอนหลับออกฤทธิ์ประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะ เออ ขอโทษนะครับ ครับ ผมสั่งอาหารไปยังไม่ได้เลยอ่ะ อีกนานไหมครับกว่าจะได้
เอ้าอีก3 นาทีก็ได้เลยครับคุณจับเวลารอได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ เออ เมื่อกี้คุยถึงไหนแล้ววะ
คอยดูนะฉันจะปล้นมันให้เหลือแต่กระดูกเลย ดูจากสูทที่มันใส่แล้วเนี่ยก็คงจะมีเงินสดอยู่บ้างอะนะ
ขอบใจมึงมากนะเว้ยที่มึงให้กูยืมชุดอ่ะ ชุดมึงนี่ใช้การได้จริงๆถ้ากูได้สร้อยเส้นนี้มานะกูจะซื้อชุดต่อมึงเลย
ก็อย่างน้อยนาฬิกามันอะราคาก็ไม่ได้ถูกเลยนะแก แกก็รู้นี่ว่าฉันอะตาแหลมจะตาย เดี๋ยวฉันขอกลับไปหาหนุ่มน้อยของฉันก่อนนะไว้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่
โอเคเฮ้ยแค่นี้ก่อนนะเว้ยกระต่ายน้อยกูมาแล้ววะ
นี่คุณเมื่อกี้ฉันไปคุยกับหมอดูของฉันมาคุณรู้ไหมว่าเธอพูดว่าอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเขาพูดว่าผมมีลูก2 คนอ่ะจริงๆแล้วเป็นเรื่องโกหกนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณนี่คุณพูดบ้าอะไรคุณเนี่ยฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นคือว่าหมอดูเนี่ยบอกว่า เราอย่าเสียเวลาอยู่ที่นี่กันต่อเลยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า ให้เราเนี่ย รีบไปต่อกันที่ห้องของคุณตอนนี้เลยดีกว่าค่ะ
ห้องผมเหรอ
ใช่แล้ว
ผมเราชอบจริงๆเลย หมอดูของคุณเนี่ย งั้นเราไปกันดีกว่าไหม
ไปเลยสิคะ ฉันเนี่ยอดใจรอไม่ไหวแล้วนะ
โทษนะครับอาหารได้แล้วครับ
คือผมจะไปแล้วอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนะครับแล้วค่าอาหารนะครับ
งั้นเอาไปไว้ที่ห้อง722แล้วกัน
เดี๋ยว
โทษทีนะ ครั้งหน้าแล้วกัน ไป <laughs> วันนี้คุณสวยจังเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ทำไมล่ะคะ
คือว่า ฉันอยากจะเต้นให้คุณดูสักเพลงอะค่ะ
ได้สิ
คุณไปรอที่เตียงนะ
คุณเซ็ก
เฮ้ย ในที่สุดก็หลับสักที ว่าแต่ ทำไมเขาหลับเร็วกว่าปกติวะเนี่ยปกติมันต้อง อรุณสวัสดิ์นะคะคุณ
อรุณสวัสดิ์ครับ
เฮ้ย นี่ฉันไปนอนข้างคุณได้ยังไงอะ
ที่ผมสลบได้ไงคุณควรสลบไม่ใช่เหรอคุณดื่มไวน์ผมไปอ่ะ
นี่เมื่อกี้คุณบอกว่ายังไงนะ
หรือว่ายาไม่ออกฤทธิ์วะ
จริงๆมันก็ได้ผลแหละแค่ ของฉันมันออกฤทธิ์ก่อนอะ
คุณก็วางยาผมเหรอแล้วผมก็ดื่มมันเข้าไปเนี่ยนะ งี้เราก็เป็น มิจฉาชีพเหมือนกันนะดิ
ฉันว่าใช่นะ เฮ้ยแล้วนี่สร้อยฉันหายไปไหนอะ
เอ้าเฮ้ยนาฬิกา อ๋อนี่คุณขโมยนาฬิกาผมเหรอ
นี่ คุณนั่นแหละคุณแอบตื่นก่อนแล้วขโมยสร้อยฉันไปใช่ปะแล้วก็แกล้งตื่นมาทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอเคได้ งั้นเรามาค้นกันดูผมจะค้นกระเป๋าคุณคุณค้นกระเป๋าผมมาดูว่าอยู่ที่กระเป๋าใคร
ได้มาสิ
เฮ้ย นี่คุณก็ชอบนาคีเหมือนกันเหรอ
ฉันชอบมากเลยแหละแต่ว่าตอนได้บัตรรอบเสือนี้มาไม่ว่างไปดูเลยเสียดายมากว่าจะไปหาดูใน Netflix ซะหน่อยอะ
เดี๋ยวผมบอกให้ผมดูแล้วก็คือ
เฮ้ยหยุดเลยนะอย่ามา spoil ฉันนะเว้ยเฮ้ย
โอเค
อ๋อ ฉันว่าแล้วฉันคิดแล้วว่าต้องเป็นฝีมือคุณอะ คุณแน่ที่ขโมยลูกอมของฉันไปเนี่ย
งั้นเราก็เหมือนกัน เพราะคุณก็ขโมยลูกอมผมไปเหมือนกันอ่ะ เข้ามานี่ เว้ย อ๋อ ผมรู้แล้ว ว่าใครขโมยของเราไป
คุณหมายความว่าไงอะ
ถึงโจรรุ่นฝึกหัด เมื่อคืนพวกแกดูหลับสนิทมาก เพราะงั้นเลยไม่อยากกวนพวกแก ขอให้วันนี้เป็นวันที่แย่ๆ พอๆกับเหยื่อที่พวกแกเคยหลอกมาทุกคน โชคดี
นี่มันอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
โอ๊ย ตอนนี้ เราจะทำยังไงกันต่อดีอ่ะ
ผมว่าเราน่าจะควรจะ นี่คุณนัดใครไว้อะ
ไอ้โง่นี่มันห้องคุณ
เออวะห้องคุณนี่หว่า คุณได้แจ้งตำรวจไว้ป่ะ
จะบ้าหรือเปล่าฉันก็โจรเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ
อ๋อโอเค
แจ้งทำไม
อาหารเช้าครับ
ผมไม่ได้สั่งนะ
มันอยู่ในเซ็ตอยู่แล้วครับ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวนะครับ
ทิปเหรอ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะเพื่อน นะ
คราวหน้าเหรอ หวังว่าจะมีคราวหน้านะ